เอเจนต์เดอะเกรกอริโอได้เปิดเผยคุยกับหงส์ในครั้งนี้แล้วนะ อะไรยังไงหงส์ไม่ขายซาลาห์แม้ว่าจะเสี่ยงเสียฟรีในช่วงปีหน้าก็ตามที เอาละยังไงพาชยกกักโปฟอร์มโหดทำแนวรับกลัวจนขี้แตก คุณสมบัติครบถ้วนเลยนะผอ.กีฬาอธิบายเหตุผลหงส์เลือกสล็อตคุมทีมในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เอาละยังไงคาโรเบลโรนี่เอเจนต์ของมิเคเรดิกรอเกรลิโอผู้รักษาประตูป้ายแดงของจูเวนตุสเปิดเผยนะว่าลิเวอร์พูลติดต่อดึงไปร่วมทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันเมื่อการในวัย 26 ปีย้ายไปร่วมทีมมาลายจูเวนตุสอย่างเป็นทางการจากทางด้านของมอนซาโดยเป็นการย้ายมาแบบยืมตัวที่ราคา 4.5 ล้านยูโรบวกออปชั่นซื้อขาดในราคา 13.5 ล้านยูโรโดยแบ่งจ่าย 3 งวดบวกกับส่วนเสริมอีก 800,000 ยูโรซึ่งเบลโรนี่ได้กล่าวกับทางด้านของทีวีเพลย์บอกว่านี่คือความสำเร็จครั้งสำคัญซึ่งจูเวนตุสก็เป็นสโมสรชั้นนำไม่ใช่ผู้เล่นหรือว่าเอเจนต์ทุกคนที่จะทำให้มันในครั้งนี้เกิดขึ้นได้ซึ่งเดอะเกรกรอกริเอลิโอนะฮะพร้อมที่จะเป็นตัวแทนของเชสนี่เพราะเขานั้นอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดในอาชีพของเขากับการได้รับการเสนอชื่อเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมตำแหน่งของเขาในเซเรียอาในฤดูกาลที่แล้วซึ่งเขาก็พร้อมสำหรับความท้าทายในครั้งนี้ส่วนด้านของเรื่องความสนใจของลิเวอร์พูลทางเบเรนี่ก็ได้กล่าวว่ามีการพูดคุยกับด้านของลิเวอร์พูลและชัดเจนเลยนะว่าเรานั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยินอะไรจากพวกเขาอะไรอย่างไรก็ตามเราเองก็ได้ให้คำมั่นและก็มีแนวความคิดที่ชัดเจนว่าจะไปทางไหนลงออกจากทางด้านของมอนซ่าในครั้งนี้เราไม่มีข้อแคลงใจอะไรเลยกับการตัดสินใจในครั้งนี้หลังจากที่ได้คุยกับคริสเตียโน จุนโตรีผู้ในการสโมสรในครั้งนี้นั่นเองนะ เอาเรื่องยังไงบริชาร์ดฮิลผู้ในการการกีฬาของลิเวอร์พูลยืนยันแล้วว่าจะไม่ขาย Mohamed Salah ออกจากทางทีมในช่วงเสมอนี้แม้ว่าจะเสี่ยงกับการเสียไปแบบไม่มีค่าตัวในช่วงเสมอหน้าในครั้งนี้ก็ตามทีโดยผู้บริหารในวัย 14 ปีเข้ามาทำงานในถิ่นแอนฟิลด์หลังแยกทางกับนั่นของบรอนมัตเมื่อจบฤดูกาล 2023 ที่ผ่านมาพร้อมเป้าหมายในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทางทีมสู่สู้ศึกในฤดูกาลใหม่โดยในระหว่างกล่าวในงานเปิดตัวอาร์เน่ สล็อตทางฮิวเองก็ได้กล่าวว่าในสถานการณ์เรื่องสัญญาผมไม่คิดว่ามันค่อนข้างยุติธรรมกับผมสักเท่าไหร่นักที่จะพูดถึงเรื่องนี้นี่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างสโมสรและก็นักเตะสิ่งเดียวที่ผมและก็อาร์เน่ สล็อตกังวลใจกับสถานการณ์ตอนนี้คือความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ของนักเตะที่มีต่อทีมในช่วงซีซั่นหน้าและเราเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนซาร่าลงเล่นทั้งหมด 14 เกมในฤดูกาล 23 โดยทำไปทั้งสิ้น 25 ประตูกับอีก 14 แอสซิสต์โดยรวมแล้วลงสนามให้กับทีมไปแล้วทั้งสิ้น 349 เกม ทำไปทั้งสิ้น 211 ประตูกับอีก 89 แอสซิสต์ในขณะนี้ อะไรยังไงราฟาเอล ฟันเดอร์ฟาร์ออกโรงยกย่องโคดี้กักโปแข้งรุ่นน้องหลังโชว์ฟอร์มโหดทั้งยิงทั้งจ่ายโดยยกให้เป็นหนึ่งในตัวรุกที่สามารถสร้างภัยคุกคามและรับคู่ต่อสู้จนกลัวขี้แตกได้ในครั้งนี้โดยชัยชนะเหนือโรมาเนียค่ำคืนที่ผ่านมาส่งผลให้อัศวินสีส้มผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยพวกเขาเองนั้นจะพบกับทางด้านของตุรกีที่เบียดเอาชนะออสเตรเลียโดยแม้ว่าดอนเจลมาเรนจะจัดไป 2 ตรงในเกมที่ผ่านมาแต่ผลงานของกักโปที่ทั้งยิงทั้งจ่ายรวมถึงในการสร้างภัยคุกคามใส่คู่ต่อสู้นั้นคู่ควรที่จะคว้ารางวัล Man of the Match ไปครอบครองได้สำเร็จโดยทางด้านของฟันเดอร์ฟาสเองก็ประทับใจผลงานของเขาในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะโดยกล่าวยกย่องรุ่นน้องร่วมชาติของเขาด้วยคำอวยพรสุดแปลกในครั้งนี้โดยมีนักเตะไม่มากมายนักที่เวลาพวกเขาได้บอลและสามารถทำให้กองหลังขี้แตกใส่กางเกงได้เขากล่าวกับการเปิดเผยของแอนฟิลด์เซกเตอร์กักโปเนี่ยคือหนึ่งในนักเตะเหล่านั้นอดีตสตาร์เรอัลมาดริดได้กล่าวเสริมหนึ่งในทางด้านของสถิติอันน่าประทับใจอีกประการก็คือตอนนี้กักโปทำประตูในนามทีมชาติไปแล้วมากถึง 12 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 28 นัดในนามทีมชาติในครั้งนี้ อะไรยังไงริชาร์ด ฮิวผอ.กีฬาใหม่แกะกล่องของลิเวอร์พูลเปิดใจถึงเหตุผลหลักที่สโมสรลงมติเป็นเอกฉันท์ในการเลือกอาร์เน่ สล็อตเข้ามาที่จะรับงานบทบาททายาทของเจเกนครอฟชี้ปรัชญาแนวทางการเล่นและก็ passion ลูกหนังมันเหมาะเจาะลงตัวกับทางด้านของทัพหงแดงลิเวอร์พูลในครั้งนี้อย่างแท้จริงเลยนะ โดยกันนี้สล็อตถือว่าเป็นตัวเลือกนะฮะที่สุดเซอร์ไพรส์สำหรับบรรดาสาวกเดอะคอปหลังเจ้าตัวนั้นได้รับการแต่งตั้งให้มาเป็นทายาทคนใหม่ของคล็อปที่ประกาศนะฮะยุติช่วงเวลา 9 ปีในถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมาในครั้งนี้โดยฮิวส์เนี่ยซึ่งเคยร่วมนั่งแถลงข่าวกับสล็อตเองก็ได้และก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเองนั้นหัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการด้านฟุตบอลเกี่ยวกับการเริ่มต้นในช่วง pre-season ในของใหม่กับทางด้านของลิเวอร์พูลเปิดใจถึงเกณฑ์ที่ใช้เลือกกุนซือชาวดัชให้มารับงานสำคัญ บอกว่าปรัชญาและก็สไตล์การเล่นที่ดึงดูดใจของเราไปถึงพื้นฐานของอาร์เน่ สล็อตในเรื่องความคิดเห็นและข้อมูลด้านฟุตบอลซึ่งเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้โดยกันนี้ตัวชี้วัดนะฮะทั้งหมดก็คือทีมของเฟเยนูร์ดของทางด้านอาร์เน่ สล็อตทำผลงานได้ดีจริงๆแนวทางการเล่นของพวกเขานั้นเน้นต่อบอลแบบเท้าสู่เท้าเป็นฟุตบอลเกมบุกเล่นด้วยความเฉลียวฉลาด เต็มไปด้วยอารมณ์ร่วมแล้วก็ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่ทำให้เรานั้น ยินดีต้อนรับสู่ลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นอย่างแน่นอน ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับขุมกำลังที่เราเองก็มีอยู่ในปัจจุบันรวมทั้งแฟนบอลและทั้งหมดของสโมสรแห่งนี้ ฮิวเองนั้นก็เคยเป็นอดีตผู้ในการด้านเทคนิคของบอร์นมัธได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อทางด้านของ Mohamed Salah ปีกค่ายลิเวอร์พูลปฏิเสธโอกาสถูกเลือกเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอียิปต์ชุดโอลิมปิกเกม 2024 บอกว่าอยากจะโฟกัสกับช่วงปรีซั่นร่วมกับเฮดโค้ชใหม่อาร์เน่ สล็อตมากกว่านะโดยการรายงานจากทางด้านของลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าฟาโบรคือหนึ่งในชาติที่ได้โควต้ามาล่าเหรียญทองปารีสในโอลิมปิกเกมโดยเฮดโค้ช โรเจริโอมิคาเร่สอบถามถึงซาร่าว่าเรื่องต้องการจะเป็นหนึ่งใน3แข้งอายุเกินอายุ 23 ปีเพื่อจะส่งขึ้นทะเบียน 18 คนต่อคณะกรรมการโอลิมปิกสากลในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ โดยปัจจุบันนะฮะจุดยืนของดาวเตะในวัย 32 ปีรายนี้คือการสร้างทีมที่รับผลงานที่ดีสุดนะฮะเริ่มกับสล็อตบอสใหม่ที่มาแทนที่ผู้จัดการทีมเจเกนครอปอีกทั้งช่วงซีซั่น 2024 คือสัญญาปีสุดท้ายของเขาชี้ขี้หมูขี้หมาต้องทิ้งทวนตรงนี้ให้ได้ดีที่สุดนะนั่นทำให้การประกาศรายชื่อ 11 ขุนพลนัดเมื่อวานนี้มีเพียงแค่ 2 กองกลางโมฮัมเหม็ด เอลเรนีอายุ 31 ปีอดีตผู้เล่นอาร์เซนอลที่เพิ่งหมดสัญญาไปและก็ซิโชนะฮะอายุ 28 ปีของซามาเรกเป็นโควต้าแข้งอายุเกินในขณะนี้โดยทีมชาติอียิปต์ที่อายุเกณฑ์ตามเกณฑ์ 16 คนจะเข้ารายงานตัวพร้อมกันวันที่ 5 กรกฎาคมนี้ส่วน 2 เก๋าทางด้านของโรเจริโออนุญาตให้สมทบวันที่ 7 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ อาร์เน่ สล็อตทำการแถลงข่าวเปิดตัวเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยทางด้านของเฟอร์นันโด เมริเอนเตสนั้นเชื่อว่าเขาจะสามารถสานต่อความสำเร็จของ บาเจเกนครอฟในครั้งนี้ได้ โดยการนี้ทางด้านของทางเฟอร์นันโด มาริเอนเต้เปิดเผยและก็มั่นใจเลยนะว่าอาร์เน่ สล็อตคนนี้กุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลคนนี้ที่นำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะรับมือกับความท้าทายและก็สานต่อความสำเร็จของเจเกนครอฟได้โดยความท้าทายของเขาก็คือครอปนั้นอยู่กับลิเวอร์พูลมานานแล้วดังนั้นการเข้ามาเป็นโค้ชคนใหม่ซึ่งการก้าวไปสู่ความท้าทายนั้นเป็นเรื่องที่ยากจริงๆสล็อตต้องการจะให้แน่ใจเลยว่าลิเวอร์พูลจะยังสามารถพัฒนาและก็รักษาระดับความต้องการและความยิ่งใหญ่ให้คงอยู่ผมคิดว่าเขาจะสามารถรับมือได้และสโมสรก็คงจะประสบความสำเร็จเหมือนเดิม สำหรับทางด้านของอาร์เน่ สล็อตนั้น ทำการแถลงข่าวในการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชนฐานะเฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เอง และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ